ส,ส,บสบายดีสบายดีพ่่อแมพี่น้อง FC ปั๊สุกุสุคนเนาะพี่น้องพขอขอบคุณพอน้องแฝดเสร็จเก่าเสร็จเคยพี่น้องเนาะวันนี้มาโพยู่ทีซองของแม่น้องแฝดพี่น้องเนาะมาอัปเดตรีวิวคือเก่าแล้วพี่น้องอยู่ที่บ้านพอน้องแฝดเองพี่น้องเนาะรีวิวบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิรงได้ชมเลยแหละพี่น้องเลยเนาะแต่คือพอน้องแฝดช่วงนี้ก็ห่างหายไป หลายเติบพี่น้องเนาะดูแบบไปออกไปข้างนอกอะไรหลายหลายมือเตอิบเนาะพี่น้องเอ,อ่าเดี๋ยวโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันพอน้องแฝดจะรีวิวรอบอ่านว่าก้าวแล้วเนาะพี่น้องเอยของบ้านพอน้องแฝดมันเจะทานเป็นอย่างเรียบร้อยพี่น้องเอยไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยเบ่บ่ลน์ใหญ่ห่างพี่น้องเองเอาโอเคพี่น้องเอยนี่เด

mhm ừ, cái anh dưới tít hay này thì nó ngươi tít tóc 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 tím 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 น้ำวัวีหัวนะตีหัวน้อ่าสาี กลมลายว่ได้ได้ได้เนี่ตกมลายยันเจ้านั่นดูชันพูดบอสนะะันพูดบองาของี่หนูเ้ยเออกินน่อยเงี้ยโอ้กินิชันคนนั่นตกสวรรค์สวรรค์ได้ทรายมเมน์โดด ตะวันก็นจะว่าซื้อมาจากไทยพ่นมาจากว้าอยู่พมา้าโอ้ยยืม <laughs> หนึ่งว่าซื้อมาจากไทยโอย้ยกว่าชิเลกทำไม่ได้ชิเลกเลิกแค่นี้นนะอ๋อเมื่อก่อนว่าชิเลกทำแล้วที่ไปเบิ่งเครื่องมือบรรยากอยู่โฮมโปรไทยว่าชิลุกเดี๋ยวบริสุทธิ์มาเนาะอืมว่มาชิเลกแล้วเลิกทำแต่มาบ้านซื้อมาแล้วมันบริแพงเนาะ่อยแต่กลับไปต้องได้ซื้อแล้วบัตรเนาะ ยังสิครับไปไทยอยู่บ่เอาไปบ่ไปแล้วบ่วไปแล้วเอาลูกพี่ทายอยู่พุ่นได้撒เพิ่นวันได้ไม่นป็นว่าไหนแล้วเนี่ยว่าขั้นทำหน้าอะไรลงไปหาเพิ่นบ,บอกพิ่นบอกอยู่มันขั้นจำเป็นนะมันมีผู้อยู่อมียายแก่ๆพ่น <c oughs> เนี้ต้องดูแลายายกลับมาดูแลยายผมมีผู้ดูแลยายเรื่องเง้ยใจก็อยากไปเนาะแต่ว่าต้องดูแลยายอโ้ เจาาแบบนี well, ้ทุกลุกบอลบ่ะนี่บวชแล้ววางขีดรัดระวางแบบนี้มวยปีนเมือนอ้าเหมืนยังไงะเนีนปุ่อย่างนีนีนตึงๆเลยอ๋ดรัดเขาโอ้ยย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 ้ยยยยยยยืยยยยสุดยอดจริงๆาาายยลยยยย น่องเงี้ยเาใเี้ยไฟนี้า้อธรรมดาม่มีแต่ตะปูเนาะอีสนาก็ได้ใหม่ทีิันเทคันก่อนนะมีตะปูแน่ปุนีลถอนตะปูตกตอกต,ต่อเลยวุนอานหารได้ไของช่างของช่างหาัน ก็ได้ตอบ่าเออคนสร้างเนาะพี่น้องเวียดไทใช่กันทุเ่้วมเหมืนเทียนมาจากพี่น้องไทยพี่น้องเวียดเทียนมาบดเช็ดจมกที่กาท่นะเหมือนเทียนเนาะมาลองเห็ดหอมกันควางนะประสบการ์ที่ซอนในเขาเก่งเอง แมนบ่อ่าติดต่อแดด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 แน่พี่น้องเอ้ยมืึอนี้หน่อยนึงอ่าว่าแดดบ่แห้งพอดีพอดีโอ้โหมาเบิ่งสร้างนุ่มเฮะข้างนี้ก็ได้อ่าต่อเป็นได้สางแดดโนะอือย่อแดดรพี่น้องไลครับอ่ามีลมมีได้งี้ยมีลมเจ้าจนได้เปลี่ยนอาชีพเนาะเป็นได้เจ้าคือยาทายยูทูบ แต่มันบม่ไปบม่ามาเลยตุ๊บอ,อ,อมู่มีเงินทุนสูกต่อเขากลถอยได้หรอเอาบมบมีทุนเนาะไม่ว่าสิออกไปข้างนอกเขาต้องค่าน้ำมันค่าการเดินทางเขาว่าเั่นซะ้เอาโบมีงบมีทุนเขาก็เลยออกมาไปเรื่อยๆแต่ว่า,ทาไ<อ>ทายยังว<อ>่าเชื่อีหถ่ายลงสัตว์ลงอย่างอือ่นเลถ่ายลงอ่าปถ่ายจีบเงาใช่ เจอเลยพอมีเวลาเขาออกมาเห็ดงานหน่อยสิย uh, oh, so uh, ูทูบสตูดิโอยูทูบสัตว์เคยเขาเห็ดเวียกแบบนี้เนาะอ่านั่นเขาถ่าย30วิบอ1นาทีเนาะเขาถ่ายไปอและเขาได้ในงบประมาณประมาณหรือว่านี่เขาจะังคอยถ่ายไปอีก่อ้าวแบบนี้แหละพี่น้องในการถ่ายยูทูบ บอแม่นว่าสีเขาสีได้ทุกคนได้จอดวิวบบได้นี่ก็คือบบได้นะพี่กินอเนอาเงินเดือนละร้อยนี่ก็ถือว่าดูแลถือว่าโอเคแล้วเนาะเคยไปนี่เคยได้เดือนละจักรร้อยเนี่ย้ยได้กดเงินเท่เดียวเลยเคยได้นะโอ้กดเงินเท่เด<อ>ียวหลายโบสามเดือนนั่นร้อยไปโอ้สามเดือนดังจากหน้าโบได้เลยเดี๋เบิดงบเลยสามเดือนในเงนินสอ,อง<ะ>ล้านปลายเลยเนาะหอดโบ ลอยหนึ่งสองล้านสองล้านน้อยๆแต่ว่าปลายนี่ลายเพราะสลอยปายเจ้านี่คิดปลายง่ายคิดสองร้อยปลายพี่น้องเอ้ยสามเดือนการเดินทางออกไปไทยคลิปท่ามคลิปนี้ถือว่าบ่เดือบ่พออีกบ่พอก็เลยหันมาเห็ดทางนี้เนาะพี่น้องเอ้ยพอน้องแฟนกันเดือนได้เดือนบ่แต่ว่าคือว่าแหละ ใจเขามักนะนะก็อยากสู้ไปสีหันมาทางนี้แบบโมเป็นเด้ยโมเป็นงานโมเป็นอันนี้คือโมอ่าจะไปชมแมนโมเคยเฮ็ดเด้ยจะไปผสมปูนกัดจะได้ผลได้คนงานผสมเลยโมได้อีกข่อยายไปเดือนนี้กัดยานแล้วอยู่เบิ่งยอดวิวนี่เนาะพี่น้องเลยคือสิฮู้แมน ผู้ที่เคยทำยูทู e นี่กันอาจจะฮู้ดดเห็นยอดวิวนี่ก็โอ้ยไปบลอดแทะเดือนนี่ต่อ,อจะได้ก็แล้วจะได้ก็แล้วมันนี่เทคานแล้วเรียบร้อยอาติดต่อ,อทางนี้โอ้คนใหญ่ใบเบิดเนี่ยสั่งนี่เป็นเฮชี่เอียงยนิดนึงคนวะเพราะว่ามัน Styles, styles, หูต่ำเนาะช้างเนาะเห็ดเอียงปะห่อเจาะเอาเด้บ่เข่อเป่ากันได้ห kind of mm ่อ hmm. สีน oh, ั้นสีเจาะขักบัดย่านเสามันแตกมันทะลุมันนั่นเลยเอาสมิคัดเอาพออยู่ีกาอยู่และนี่มุดแดงดินแดกไพ่หนิปบ้ะแลเนาะแถวนี้เนาะโอ้ยบ่มีบ่มีโอ้ยปบ้ะแล้วเมาแหล่เนี แมนจะนั่งโมได้ดอกคือมือไะแถวนี้มาเบิ่งสร้างทางนี้จะได้มือนี่โมแดดโมไดนเนะบมแดดแดดแดดพอสูดพอสูดแล้วนะมีลมแน่มือนี่ ขักอยู่วะผัวนี่เทียวอาบแต่น้ำเนาะที่อาบน้ามมืมันทอนมื่อนี้แค่ในมันพุ่แล้วมีโลมมากแบบสิเงือเม่ก้นอนอยู่ตะลางเตียงแจ่มๆเลยมื่อี้นี้อเย็นเนาะเย็นท้อนนาะเมื่อี้เ่ขาท่าจะได้เตเห็ดเลีมนแมนเมนเมเมืเอนเมนเนนเมนนอมนอนเมนเมนเมนนเมนเนเนเนนเนเมนเมนนเม้เบเมนเม้เมน้มนนอนนนนเมนเเนนบ่ได้ไเมมนอนเนเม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 นอนเลยเออ กินลาซ่กินโยได้่ะเออกินลาซินพักนเลเออกินโยกินโยอ่อตวกินตมาตาไปอยากมาเอ้าไปอยากนอนอะไระมอมันเปไท้งคืนลยไไปจองไปเล่นแล้วไปอยากมาบันนี่ธรรมดามีลมมีนี่เนะยนี่ว่าเห็ดเรียกั่นี่ บรรยากาศดีอตัวนี้ได้จ่ะตัวนี้เขาทบทบลงนี้ให้ทบปืนทบขึ้นโอ้ไปแล้วกับกรอบปิดเลยเขาลองเลยครับลมงคาดไว้ตัวลองโดยแต่ว่าเทาที่คาดแล้วจากจากทบผมยินมพลวาแล้ไหมอืมแนนให้มันยึดก่อนเนาะให้มันยึดแนนตามสร้างเพิ่นว่ายึดแนนอู้หูตัวประสบการณ์การเฮ็ดเฮือนนี่บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเนาะโอ้บ่ธรรมดาอู้ตัว เด้อาโบ่ได้ง่ายจากตอนแต่ละอย่างเฮาเบิ่งนี่คือง่ายว่าสิเฮ็ดได้บ่ได้เด้อยานนักพร้อมนะนักอีกเป็นงานนักควสมควรเลยเหตุเดียวโอ้เป็นงานก่อสร้างแบบว่านี่เนาะงานนักงานนักขั้นตอนแต่ละอย่างใส่เหื่อดใส่แง่ทั้งนั้นใส่ฝีมือโอ้ด้โด้วยใส่ทั้งเหื่อดทั้งแง่ใส่ทั้งฝีมือต้องใส่ฝีมือเผื่อเป็นงานนักพอสมควรโอ้ ดีคือกันได้แปบ่าเขาเป็นงานนี่อยู่ในบ้านเนาะ,นะแม<ล>นดีกว่านะแยกในบ้านเขาแมนเพราะว่าปีหนึ่งนี่โอ้ได้เห็ดหลายลังนะิีตามหลายเฮือนิีตามไหมิีตามนั่นหน,น่อยงานลาย,ลายโอ้ปีนี้ได้เห็ดจั็คลังแล้วแล้วแล้วจั็คลังโอ้ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าสามสี่ลังนี่เลยประแจ็กล่ะโอ้ สามสี่ลังนี่คือแล้ววมาเลยบ่เริ่มตั้งเสาให้แล้วเลยตั้งเสาก็เอวเท่ากันเลยซื้อโอ้หัวเรียวหัวเลยนุ๊วันหลับแล้ววมาเลยนะม่แต่ว่าถือไม่แต่ลองงบปั้ดตั้งแล้วลองงบผัวตั้งด้วยสับลาดรองงบหน่อยมัดโคกเวายว้โอ้สิคือการคือการกับข่อยแล้วสัมบลาหลังอยู่ลายหลังตั้งไว้แล้วก็ลองงบอีกเก็บงบประมาณไว้เดี๋ยวจังมาลำเนินตโตนิ่มอะไรเลยแม่แจักยามใดจังสิได้มาอยู่ เห็ดไว้ส่วนมากแต่บ้านเฮามันบ่ค่อยมีมีเวียกมีนี่เห็ดหองานหลายเลยพวกั้วเขาเห็ิหนาอ๋องาน้อยหอยย่อใส่เสาฝอนเงินงานหลายย่อมือเนาะมือเดียวกับตัวนะอ๋อวัดเสา สีให้ <fen ug S 1> เกิดเป็นดีเนรอาเ็ิกีข่เงินเต็มหน้าโองานขับมชิมองเลยโดยโดงานหลายะก็ได้ใหเขาเห็นงานข่าประจำเขางานกาแฟกันหอบด้วยนะสีเขาเขายหอบบดเลยคือเจ้าเราเจ้าเฮดเริ่มตั้งเสาจนเท่าแนวนะจ้สร้างประจำเลยนะกาแฟเงนาขายคุดขุมนะสีแล้วเลยหอบเลยนะเทเดือดแต่เสาแล้วบั่นเเเทเสาขึ้นถ้าหอมือนอนน่ะ เฮือนลางิเว้ายานน้ําลางจนลางิเือนนันโอยบยยบเรียบร้อยเลยเากัเฮคานต่อยให้พี่น้องยังบ่ไปเฮ็ดยอขึ้นอยู่ๆๆใเด้เฮือนเว้านี่างหน้าทางมานอยทางมานอยเลยเฮือนเืหน้าพอเกดไนึงอ้ายอมือเน่ะอยู่ครับเไปกวงได้เินกวงแต่ว่าออกมาน้อยอยู่โมือเออโอ้คักเด้เดินน่ะอนดทันแล้วเออเัวเนี่ยเดินนั้นคักแท้นะ เดินง,งามเขียนทางครับอันนั้น,น,นกันอีกปีหน้านี่แม่นทางคอนกีฮอดเนาะต่อตไปมันคืเศรษฐกิจมันิดีขึ้นหอครับว่าทางคอนกีดแถวนี้เลยตัวเมืองตัวนี้เล้ปีหน้านี่ฮอดบ่ทาณคอนกีนเนี่อันน,นี้นะ,ะเลยเลยบ<อ>่ดีแล้ลขวขึ้นมาเห็นหลัดเนาะ เออจะได้ออกเที่ยวทางคนกรีดเลยอยู่ใตจมันบม่ได้เที่ยวนี่มันเป็นกิจต๋มมันได้เที่ยวยากแถวนะออกมาลัดเที่ยวโลดว่ะเพื่อเพิตภัณเ์หอมบ้านยังโดนได้โนะยังโดนเก็บงบประมาณลูกบ้านต้องเหตุสร้างแก่โดนแน่แหละเพื่อเพื่อประชาชนเห็ดได้กันเก็บเงินเก็บคำได้นุ๊ เก็บเงินนำลูกบ้านเก็บไรกับบุรีนะเนี่ยเดือดหอดวันน้อยก็สีฮอดสีฮอดวันอนย่างไว้แต่เขาเแต่นอกบ้านออกไว้บ้านหอดวัดยันในแม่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 น้อยแม่นเนี่ยเขาได้หอดวัดอันหอดวัดชาทางเลยเดี๋ยวเขาเทศต่วัดวัานทำเดแต่วัดวัดยันเก็บผักเก็บผักหักหน่อไม้เนาะเก็บเงินนำกัดมันกัดเอาเก็บสามได้สามีเนาะเก็บเกินก็บ่ได้ได้แต่ละครอบครัวเพราะว่าบ่ได้เสมอไปทางมี ครอบครัวที่ถูกยากกะยากเก็บตามใดตามมีคอยเห็ดไปโอ้จวดจานพอจะปลูกม,มันได้ไหมเนาะแม่เป็นเรจ้องแต่ว่าชวนมันเถอะสวนมันนะไรจ,จักรล้านปีลายล้านเติดได้พอเถอเนาะโบเพราะว่าสาวสามสิบก็ดได้นะเงินล่าม,มานั่นีแ่แล้วเราก็ได้พอได้ชื่อผิดชื่อเกลือน,นี่แหละ <laughs> แม่เนี่ยสามสี่ล้านนี่แหละก่วงแะกล้วยเนาะละไรอ่ะกว้งกว้างเห็นอยูะอ่ากว้างเยอะผัดไหมครับเดี๋ยวเร,ยรยียบร้อยบาทน,นี่ <S <s <ans> มัดเรียบร้อยเหลือแต่เห็ดขอบเห็ดยังสุดยอดสุดยอดสุดยอดสร้างเป็นเทียสุดยอดจริงๆ มันพันใหม่พันใหม่พันใหม่ยัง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 ปลูกอยู่เานะแต่พ่อปั่นไถ่เพราะคนจะปลูกนะแมนก็สิ่ขึ้นนั่นไถ่ไปปลูกเลยเมนกลับไปกลับมาเนาะปลูกเพียวเนาะชาเนาะแต่ว่าปลูกไว้ได้เนูะเราปลูกเดียวปลูกกับ ลบไปลบมาผูกที่เดียว,ยวได้บริบทภาษรอบเดียวช่องขางอยาน่นะสุดเด็กกลับมาโอ้ต่อกระโชกประกา์บริเวณหน่อยเห็ดมาสาว,ว่าปีแล้วได้เป็นสาวเลยก้าว่าเท้าเบิดเฮงผู้เลสิวางมือเนอะในสิบช่ชางเนาะตัว thì biến cái chi mayi úpó, sang đập nhạc, hàng mương, vẩy lưỡi lưỡi sang mà, hả? rồi, vắng, còn vắng mương này chừng nào Cái gì đó, nhưng mà, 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 บมตายว่าอายุอยากเก้าเขาสามซีฟนี่ต้องลิ้นล้นแล้วคนเขาเนี่ยอยากหาช่วงนี้เพราะว่าอายุย่างเขาสี่หาซีฟแล้วก็อยากยุดแหละคนเขาต้องลิ้นล้นนี่ตอนที่มีเหือมีเฮงในช่วงนี้แหละในช่วงนี้เแบบคนติดไปหลงแน่นอนเออเด็กมอตตอรเกียร์นะก็ว่ไปหลงนี่แมนคนคนบัวฮานเป็นสิ่ออกป่าออกลวงรายาได้เด็ดแล้ว โอ้ไปใกล้เลยเดี๋ไปเดี๋ยวมาบ่ฮอตเขาเดี๋ยวได้เมื่อยไอ้คนตื่นเช้ามาเนาะแม่เคนไปใส่เห้่ยวใส่ยังบ่ไปบัดจัดเอ็ดได้ทำมาหากินได้กินแบบแม่อาหารการกินวันละมาตื่นเช้าว่าวางนั่นเละสิประตูวีร์เนาะแม่เราสิไปเห็ดแห้วเห็ดยังรักเง่นไว้ คือคนชมือนี่บริจักได้เห็นเหีวเห็นอย่างเห็นบริเป็นเดี๋ยวนี้จะทำออกยางออกหน้าฮันเดอ่ออกหน้าออกหน้ากับย่างย่งอยูบางเ่อขี่รถเราก็ได้กเมื่อยกไถ่าม่นไถออกไปพร้อมลูกพร้มดานหนุ่มลายเลยตูว่าไถได้โนตู้หันหรเป่น่ฮะป็นตู้เออเรากับใครแน่แล้วเดือ เจ็บอ่อนๆแต่เนมียัางกับมาโฮมมาอยู่หลายเข้ามาเลยนี่แต่แนวปิน่นนี่แต่พญาตบัตรอหารการกินบัตรข้ามันบัตรกีจ,กจได้แล้วคนรแม่ือน่อเนแม่ไปแล้วไปบอดาแล้วเอาโอเคพี่น้องเนาะ อนแฟกสิได yeah! wow. okay, okay. ้จบคิปไปอีกถือว่าจบเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อแรงน่าจะจบสิ้นนี่พอเพิ่นนี้ได้ก็เพิ่นเรียบร้อยจะได้เอาโอเคโอเคเริ่มมิวสิเลยเนาะพี่น้องเอ้ยฝุ่นสิพงคร่งเสียงพี่น้องเนาะขออนุญาตอันถ่าคลิปนําเพิ่นก่อน จะเป็นเมื่อไยได้บริฟังเพลงโน่หอกบมวนคือกันเอาโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจพ่อน้องแฟดในเดอพี่น้องในการทำคลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องสบายดี